การทำสมาธิ ก็ เป็นการที่ เรา มาหาความสงบทางจิตใจ มาทำจิตให้มันสงบจากความคิด วันทั้งวันเนี่ยเราคิดเรื่องต่างๆมากมาย คิดถึงเรื่องภายนอก คิดถึงสิ่งที่ชอบคิดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ คิดต่างๆมากมาย บางทีเราไม่มีสติ ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่มีสติในอิริยาบถต่างๆไม่มีสติมาดูกายดูใจ มันก็จะไม่เห็นความคิด ที่มันผุดอยู่ในใจที่มันคิดมันคอยวิตก มันคอยวิจารณ์อยู่ในใจตัวเอง แต่การที่เรามานั่งสมาธิ มีสติจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก มันก็จะทำให้เรานั้น กลับเข้ามาดู ใจดูใจของตัวเองดูกายดูใจของตัวเอง เพราะส่วนใหญ่แล้ว ถ้าไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ตั้งความเพียรไม่ได้ตั้งใจเนี่ยที่จะปฏิบัติเนี่ย จิตมันก็จะส่งออกนอก ส่งไปหาคนนั้นคนนี้ ส่งไปสถานที่ ต่างๆส่งไปบ้านส่งไป ที่ท่องเที่ยว ส่งไป อะไรต่างๆมากมายไปหาสิ่งที่สบายๆหรือไม่ก็คิดไปในเรื่องที่ไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจ มันก็จะวิตกฟุ้งไปกับสิ่งเหล่านั้น เราจะเห็นได้นะถ้าเกิด เราอยากจะรู้ว่าจิตเนี่ยเวลามันวิตกเนี่ย หรือว่ามันวิจารณ์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นตอนที่เรามีเรื่องพอใจกับไม่พอใจ อย่างเช่นมีคนมาด่าเราเนี่ย รับรองว่า ถ้าเรามีสติตามรู้ดีๆเนี่ยเราจะเห็นจิตมัน ทั้งมีความโกรธมีความขุ่นเคืองมีความ วิตกวิจารณ์นะมันจะวิจารณ์คนคนนั้นว่า ทำไมต้องมาด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม ทำไม ต้องมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้กับเรามันก็จะวิจารณ์คนที่ด่าเรา ถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็จะจับได้ มันจะคิดไปเรื่อยนะมันจะคิดมันจะปรุงแต่งไปด้วยอำนาจของความโกรธอำนาจของโทสะ บางทีก็คิดจะ เอาคืนเขา คิดจะทำร้ายเขาเนี่ยจิตมันจะฟุ้งไปกับอกุศลวิตกตรงเนี้ย จริงๆมันเกิดขึ้นได้มันไม่ผิดหรอกนะแต่เกิดขึ้นแล้ว เราก็เอาตรงนี้เป็นเครื่องฝึกจิตก็ได้ เอาเป็นเครื่อง ศึกษาจิตก็ได้เนี่ยว่าธรรมชาติจิตเนี่ย มันมีลักษณะอย่างเนี้ยมันไปรู้อารมณ์ใช่ไหมรู้อารมณ์ทาง เสียง ใช่ไหมเสียงมันเป็นเสียงที่ไม่ดีเสียงที่ไม่น่าพอใจ มันก็เกิดความขุ่นเคืองเกิดปฏิฆะเกิดการกระทบกระทั่งขึ้นจิตใจมันก็จะคอยวิตกวิจารณ์ไปกับอยู่ ในอำนาจของโทสะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความพอใจเนี่ย เรื่องของ สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันก็จะวิตกมันก็จะวิจารณ์ ไปด้วยอำนาจของโลภะ ของความกำหนัดของความยินดีของความเพลิดเพลินเนี่ย ความเพลิดเพลินเนี่ยเราเนี่ยจะเพลิดเพลินกับความคิดทั้งวัน เห็นไหมบางทีเราคิดอกุศลวิตก คิดถึงคนที่ด่าเราวิจารณ์คนที่ด่าเราเนี่ยมันก็จะเพลิดเพลินอ่ะบางทีมันเพลินไปทั้งวันมันก็คิดจนเราไม่รู้สึกตัว ถ้าไม่มีสติจับในใจเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวว่าตอนนี้จิตเรามันเป็นทุกข์เพราะว่าความคิดที่ไม่ดี ความคิดถึงคนอื่นที่มันไม่ดี เรายังยึด ไอ้เสียงด่า ยึดคำพูดที่ด่า มันก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าเราปลงไม่ได้ มันปลงไม่ได้ มันวางไม่ได้ มันปล่อยวางไม่เป็น มันปล่อยวางจาก ความไม่พอใจไม่เป็น ชีวิตของเราเนี่ยก็จะแดดิ้นอยู่กับความพอใจไม่พอใจเนี่ย ถ้าพอใจก็ ยินดีอยากให้มีอยากให้เกิดถ้าไม่พอใจก็อยากให้ดับอยากให้หาย อยากจะหนี อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็จะชีวิตของเรามันก็จะอยู่วังวนอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นทุกวัน ทุกข์ขึ้นทุกวันกลายเป็นโรควิตกกังวล เจออะไรต่างๆก็กลายเป็น วิตกไปหมด ก็จะเห็นว่า ชาวโลกเนี่ยมีไม่น้อยนะที่เป็น โรคประสาท โรคจิตบ้าง ก็มันเกิดจากอำนาจของอกุศลวิตกเนี่ยมันสั่งสมอยู่ในใจ มันเกิดอำนาจมันเกิดจากอำนาจบาปอำนาจกิเลสเนี่ยมันสั่งสมอยู่ในใจ นะอย่าบางคนคิดแค้นเขาหรือว่าคิดโกรธเขามากๆเนี่ยมันก็จะวิจารณ์อย่างนั้นนะทั้งวันทั้งปีทั้งเดือนบางคนเป็นเดือนเลยยังไม่หายโกรธเลยนะ ยังไม่หายขุ่นเคืองเลย กลายเป็นโรคเครียด นะคนทุกวันนี้เป็นโรคเครียดกันเยอะ เพราะว่าไม่เคยมาตามดูกายดูใจของตนเอง ขนาดคนที่ฝึกดูกายดูใจของตนเองเนี่ย บางทีก็แทบจะเอาไม่อยู่นะ สังคมทุกวันนี้บางทีก็แทบจะเอาไม่อยู่ ขนาดฝึกดูกายดูใจของตนเองเนี่ย เพื่อที่พยายามจะวางจะปรง จะลงให้ได้เนี่ย มันยังทำได้ยากเลย มันยังทำแทบไม่ได้ ถ้าไม่มีความตั้งใจ ไม่มีความเพียร ไม่มีความอดทน แต่มันก็ยังมีความสุข นะ ถ้าเทียบกับคนที่ ไม่มีเจตนา ไม่มีความตั้งใจ ไม่มีความอดทนที่จะทำเนี่ย เรามาเรียนรู้ทุกข์เนี่ย เรามาเรียนรู้ความคิดเนี่ย ต่อให้มันจะฟุ้งซ่าน มันจะคิดไม่ดีเนี่ย แต่เราพยายามรู้ พยายามชนะตัวเอง พยายามที่จะไม่ให้ใจเนี่ย มันคล้อยตามโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันก็ยังมีความสุขนะ มันยังได้ต่อสู้กับตัวเอง มันยัง พยายามที่จะเอาชนะตัวเอง แล้วเราจะเห็นความสุขที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ตอนที่เราสามารถกำหนดดูรู้ อย่างเช่นกำหนดดูรู้โลภะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ย จนเห็นมันคลายตัวลง หรือเห็นมันดับลงอ่ะ เราจะเห็นได้ว่าสภาพใจของเราตอนที่มันไม่มีโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันเป็นสภาพใจที่เป็นอย่างไร มันเบา มันสบาย มันรู้สึกมีความสุขใช่ไหม มันต่างจากตอนที่เรายังมีความโกรธครอบงำอยู่ หรือว่ามีความโลภอยากได้ของคนอื่นอย่างเงี้ยครอบงำอยู่ มีความอิจฉาริษยา อย่างเงี้ยครอบงำอยู่เนี่ย มันก็ใจมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหม เดือดร้อน แดดิ้นใช่ไหมกระสับกระส่ายอยู่ไม่มีความสุข แต่ถ้าเกิดใจเราเป็นคนมีเมตตาเงี้ย ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขใจเป็นอย่างไร มีความกรุณาอยากจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์น่ะใจเป็นอย่างไร มีความสุขหรือความทุกข์ ใจมีมุทิตายินดีเมื่อ พอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเนี่ย ใจมันเป็นอย่างไร มันมีความสุขไหม บางทีมันเกิดสภาวะธรรมเหล่านี้ขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเอามาเทียบพิจารณาดูว่าระหว่างมีเมตตากับมีโทสะ อันไหนใจมีความสุขมากกว่ากัน อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดปัญญา เห็นว่าสิ่งใด เป็นประโยชน์ สิ่งใดเป็นโทษ สิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งใดเป็นโทษแล้วเราก็ใช้ปัญญาของเรากลั่นกรองได้ว่า เราจะเลือกเอาสิ่งใด เราจะคว้าเอาสิ่งใด นะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะชนะ มันก็จะ ถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะพ่ายแพ้ต่อโลภโกรธหลงอ่ะ แต่ฝึกไปเรื่อยๆเถอะเหมือนการขึ้นชกมวยอ่ะ วันนี้แพ้วันหน้าก็ชนะได้ นะเพราะว่าเรายังไม่ใช่อรหันต์เรายังไม่ใช่ คนที่ตัดกิเลสได้อย่างขั้นเด็ดขาดหรือว่าตัดได้สิ้นเชิงแล้วมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างอ่ะพลาดบ้าง ปะปนกันไปอ่ะอย่าไป ถ้าพูดง่ายๆก็คืออย่าไปคิดอะไรมากนะแต่ว่า ถ้าเรายังมีความพยายามอยู่ เรารู้ว่าวันนี้พลาดเนี่ย เราก็ตั้งเจตนาใหม่ ตั้งใจใหม่ทำใหม่ ค่อยๆทำค่อยๆสั่งสมไป เรื่อยๆพยายามพัฒนาจน พวกธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลพวกสติปัญญาเมตตากรุณามุทิตาเนี่ยฝึกจนมันมีกำลังอ่ะสักวันหนึ่งมันก็จะชนะ พวกนี้ได้พวกธรรมที่เป็นฝ่ายบาปได้ บางทีถ้าฝึกสติต่อไป เรื่อยๆจนมันมีกำลังมากเนี่ยต่อไปมันก็ชนะกิเลสนะพอมีโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นเนี่ยแค่มีสติกำหนดรู้เนี่ยกิเลสก็ดับได้เลย นะ อย่างนี้เป็นต้น